ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ขอพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาค ดิวิชั่นสองซึ่งเจ้าภาพคือทีมจังหวัดยโสธร พบกับสวัสดีครับทีมชัยภูมิมาแชลนะ วันนี้เรามีสีสันนะครับโดยจะมีพิธีกร รายการร่วมนะครับนั่นก็คือน้องน้ำทิพย์ ครับสวัสดีอ่าแนะนำตัวเองหน่อยลูก
สวัสดีค่ะชื่อนางสาววิศราพนารัตน์นะคะชื่อเล่นน้ำทิพย์ค่ะ
ครับเห็นบอกว่าน้ำทิพย์นี่เป็นตัวแทนเป็นไอดอลของจังหวัดยโสธรในโครงการ To be number one ซึ่งจะเข้าร่วมประกวดร่วมแข่งขันในระดับประเทศ แล้ววันนี้หนูเคยดูฟุตบอลดิวิชั่นสองไหมไหมลูก
ยังไม่เคยดูเลย
อ่าเห็นไหมด้านหลังนะดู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 หนุ่มๆหน่อยนะครับพี่ๆนั่นแหละครับนักเตะสิงห์บังไฟโก้ยโสธรยูไนเต็ดนะฮะที่เห็นด้านหลังนะเดี๋ยวสักครู่จะลงสนามแล้ว รู้ไหมวันนี้พบกับใครลูก
พบกับชัยภูมิ
ใช่นะครับชัยภูมินึ่งอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศเดี๋ยวหนูพาไปเลยลูก
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับครับ
ฟุตบอลเอฟลีกภูมิภาค โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือปี สองพันสิบสาม ระหว่างทีมสิงห์บั้งไฟโก้ ยโสธรยูไนเต็ดพบกับกาลินาพิกคะแนนสยองมาแชร์ชัยภูมิ
ค่ะอีกสักครู่นะคะการแข่งขันก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะตอนนี้นักฟุตบอลก็ได้เข้าสู่ลงสนามเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอให้ทุกท่านยืนขึ้นนะคะเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ
ต่อไปเป็นการแนะนำนักฟุตบอลแต่ละทีม
อ๋อต้องฟังเพลงสรรเสริญก่อนนะหลังจากนั้นก็จะเป็นการแนะนำตัวครับ ครับเป็นไงน้องน้ำทิพย์เล่าให้ท่านผู้ชมหน่อย
หมายเลขสาม
อ่าทั้งสองทีมใครสีไหนบ้างครับเนี่ย
ชัยวิชิตสวนชัยภูมิ
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับฝั่งนี้นะคะจังหวัดยโสธรของเรามาในชุดสีชมพูสลับสีฟ้าค่ะซึ่งเป็น
หมายเลขสามแสงคมนรศรี หมายเลขห้า
ตัวเก่งประจำจังหวัดยโสธรของเราเลยนะคะส่วนฝั่งนี้ค่ะ
อามะ หมายเลขเจ็ดวัชระกำลัง
จังหวัดชัยภูมิชุดสีมาในชุดสีส้มนะคะ
หมายเลขเก้า
อ้าวแล้ววันนี้เราใส่สีส้มมานี่เชียร์ใครเนี่ย
ดี
ยโสค่ะ
เชียร์ยโสธร
หมายเลขสิบเอ็ดมานะ
นี่มีมัดคอต
จินหวังแดง
ยโสธร
หมายเลขวันชัย
แม่
จุนชัย
มัดคอตของยโสธรนี่
หมายเลขสิบเอ็ดนัทพล
ค่อนข้างที่จะป้อดีแล้วกันครับว่าสุดยอดสุดยอด
จ่าทอง หมายเลขยี่สิบอานัทช่องมา ผู้
โอ้
จัดการทีมของทีมชัยภูมิซีครับนิพนธ์สาธิต
แม่ เปิดตัวงานแรก
สมุทรพงศ์
คือหากองเชียร์ครับ
ผู้สอนมุสเน่ห์ ปฏิมุตมนเทียม อา
ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าหากว่าเราจะได้ดูบอลได้สนุกนี่คือเราต้องไปนั่งข้างๆกองเชียร์นะคะเดี๋ยวเรา ไปหากองเชียร์ยโสธรกันดีกว่าค่ะ
ครับผมกองเชียร์ยโสธรก็อยู่ด้านหลังฮะกองเชียร์ เอาละครับท่านผู้ชมครับการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ทีมยโสธรก็อย่างที่น้องน้ำทิพย์ได้ บอกท่านผู้ชมครับ อยู่ในชุดสีชมพู บานเย็นนะฮะ ชัยภูมิก็ชุดสีส้ม เกมกำลังสนุกครับตอนนี้ยโสธรเริ่มทำเกมได้บ้างละ ลูกเมื่อกี้เป็นไงเสียดายไหมน้องน้ำทิพย์ น่าจะได้นะครับ โอ้โห เรียกว่ากองเชียร์ยโสธรทั้งสนามเลยครับท่านผู้ชม เอามาดูครับลูกนี้ จะได้ประตูหรือไม่ ลูกนี้คิดว่าจะได้ไหมครับลูกเตะมุมลูกนี้ จะได้นะเอาเอาใจช่วยนะ เอาดูแรงใจจากน้ำทิพย์ครับว่าลูกนี้จะได้ประตูหรือไม่ยโสธร ถ้าได้กับฝีมือเธอแล้วครับ <laughs> เอาเล่นลูกสั้นครับลูกนี้ โยนเข้าไป อ้าวอ้าวฮุกคิกแม่ มาครับตอนนี้ยโสธรเริ่มบุกหนักแล้ว อ้าวชัยภูมิบุกบ้างครับคราวนี้ เอามาลุ้นกันนะครับลูกนี้จะได้ประตูหรือไม่ตอนนี้ยโสธรเป็นฝ่ายเตะมุม ช่วงทดเวลาครับ โอ้โห น้ำทิพย์ครับดูการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่นสองระหว่างยโสธรกับชัยภูมิแล้วเนี่ยความเห็นของเรา คิดเห็นยังไงครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้ำทิพย์รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาดูบอลสดๆในในตอนนี้นะคะก็
ครับ
สนุกมากเลยค่ะสำหรับทีมยโสธรวันนี้เล่นถือว่าเล่นได้ดีมากเลยนะคะ
อืม
ว่าเสียอย่างเดียวที่ยังทำประตูไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะค่ะ
อื
แต่มีโอกาสบุกเยอะเลยค่ะ
ม ครับ
สักครู่นะครับเดี๋ยวเรามีการจับรางวัลครับ
และครึ่งหลังเนี่ยในความเห็นเราเราคิดว่ายังไงครับยโสธรจะแพ้จะชนะเนี่ย
สามารถเข้าห้องน้ำได้ก่อนนะครับแล้วก็
มั่นใจขนาดนี้คิดว่า
ขึ้นมาลุ้นรางวัล
ทีม ยโสธรยูไนเต็ดก็คงจะมีชัยนะครับครับ ครับเป็นไงน้องน้ำทิพย์เมื่อสักครู่นี้ฟุตบอลพักครึ่งเนาะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะมี ตัวนี้ชัวร์
ค่ะตอนนี้
แต่ก็เช็คเช็คเบอร์ก่อนนะคะ
ฟุตบอลก็กำลังพัก พักครึ่งอยู่นะคะ
ครับผมอ่า
บางบางทีเครื่องเรารองรับแล้วนะคะแต่ว่าเบอร์เรานะคะที่มีมานานแล้วมันอาจจะยังไม่รองรับนะคะ
อ่าเราก็มาดูข้างหน้าข้างหน้าสนามว่าเรา กิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวกับ
สามารถมาเช็คได้นะคะที่
ฟุตบอลในวันนี้นะคะ
อ๋อเป็นของ
วันนี้
ที่โทนเช็ค
บริษัทอะไรเนี่ย
เอเอ
สุขภาพซิมนะ
อ๋อ
สค่ะ
คะเล่นเกมแล้วจะเช็ค
เอ เอส ก็คง
กิจกรรมนันทนาการเพื่อผู้ชมทุกคนนะคะ
ได้นะคะ อ่า
คงจะเกี่ยวกับเรื่อง
ฟุตบอลนี่แหละ
โทรศัพท์แล้วก็ฟุตบอล
ใช่
อ่าเดี๋ยวตามไปดูพาไปดูนิดนึงอ่าครับ โอ้นี่ครับทาง เอ เอส เขามาจัดกิจกรรมพิเศษ ครับมีน้องๆแฟนฟุตบอลรุ่นจิ๋วรุ่นเยาว์หลายรุ่น เข้ามาชมนะ
ครับผม อ่าผมอ่าขอรบกวนท่านนะที่จะ
เป็นการเช็คสุขภาพซิม
ให้ท่านนะครับ
มือถือของเรานะคะ
รู้ว่าซิมของท่านนั้นรองรับสามจี
ตรวจสอบซิมและตรวจสอบเครื่องโทรศัพท์มือถือของเราค่ะส่วนอีกฝั่งนึงนะคะ
หรือไม่ครับถ้าซิมของท่านรองรับไม่รองรับสามจีจะใช้ใน
จะเป็นการ กิจกรรมนันทนาการนะคะให้น้องๆมาร่วมเตะฟุตบอลเข้า
ในที่สัญญาณสองจุดหนึ่ง ไม่ได้หรือสองจุดหนึ่งไม่ได้นะครับ
ตัวประตูนะคะ
ครับ
ผม
ค่ะ
แล้วจะให้น้องน้ำทิพย์ไปเตะกับเขาเนี่ยเตะไหวไหมเนี่ย
คงไม่ไหวค่ะยังไม่เคยเตะ
ขอเรียน
<laughs>
เลย
เชิญลูกค้าของ
เคยเล่นบอลไหม
เอ ไอ เอส นะครับนำซิมของท่านครับมาตรวจสุขภาพซิมฟรีนะครับ
<laughs> ครับ นะครับนี่ก็ด้านหลังนะครับก็จะมีการเล่นเกมอ่า
มาตรวจสุขภาพซิมฟรีนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการตลาดอ่าดูแล้วก็เตะอะไรกันนะ
ว่าซิมของท่านรองรับสามจี หรือไม่ครับ
ผู้ชมครับก็คงจะมาถึงช่วงท้ายของทางรายการแล้วครับอยากให้น้องน้ำทิพย์ได้กล่าวอะไรกับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วม ในการเป็นพิธีกรในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณขอขอบคุณนะคะท่านสุกายสุริยโรจน์นะคะ
อ่า ครับ
และท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆท่านเลยนะคะ ที่ได้ให้โอกาสกับน้ำทิพย์ได้มาเป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ และน้ำทิพย์ก็ได้เป็นตัวแทนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการแข่งขัน To Be Number One Idol นะคะยังไงก็ขอเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้ำทิพย์ด้วยนะคะ จะน้ำทิพย์จะไปแข่งขันประมาณเดือนสิ้นเดือนนี้แหละค่ะ ประมาณ สามสิบ มีนาคมนี้ค่ะ ช่วยร่วมโหวตได้นะคะที่ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าสี่ นะคะ แล้วกดโทรออกหลังจากนั้นตามด้วยหมายเลขผู้ผู้เข้าประกวดนะคะ นั่นก็คือ ศูนย์สามศูนย์ ค่ะ น้ำทิพย์ค่ะ
ศูนย์สามศูนย์
ใช่ค่ะ
น้ำทิพย์
ค่ะ
นะครับในรายการของ To be number one ก็คาดว่าน่าจะเป็นสิ้นเดือนนี้นะครับ
ใช่
อ่าครับเดี๋ยวถ้าอย่างไรทางรายการก็จะรายงานข่าวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเป็นระยะ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขออำนวยอวยพรให้คุณน้อง น้ำทิพย์นะฮะ
When I saw you standing there,
แล้วก็ทางทีม งาน แล้วก็ทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรม To be number one จงประสบความสำเร็จนะ ครับ
I about fell out
แล้วก็ขอให้สุขภาพดีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับในทุกๆด้านนะครับอ่าถ้ามี
chair.
โอกาสเดี๋ยวมาร่วมรายการกันใหม่นะ
And when you moved your mouth to speak,
ครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
I felt the blood go to my feet. Now it took time for me to know What you tried so not to show. But something in my soul just cried. I see the want in your blue eyes. Baby, I love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Mm, baby, you love me to want you the way that I want to. If you'd only let it be. You told yourself years ago you'd never let your feelings show. The obligation that you made for the title that they gave. Baby, I love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Mm, baby, you love me to want you the way that I